อ้าว สวัสดีค่ะเจอพี่จิ๋มแล้ว ตอนนี้มาเดินมาตรงสะพานอีกสะพานนะคะเป็นสะพานที่เก่าแก่มาว่าสะพานเมื่อตะกี้นะคะ นี่ชื่อว่าสะพานเอ่อฟอตบรูนะคะ อ่าบรรยากาศดีมากๆนะคะแล้วก็พี่จิ๋มจะเดินไปให้ดูนะว่าสะพานมันเก่าแก่ว่าสะพานเมื่อตะกี้ที่พี่จิ๋มพาไปอยู่ในเมืองกันเนตในประเทศสวีเดนเหมือนเหมือนกัน นะคะเอาเดี๋ยวเดินไป ตามพี่จิ๋มไปเลยค่ะ นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตก อ่านี่
Go out there and take a picture from the bridge.
นี่นะคะเป็นสะพานเทเก่าแก่ว่าสะพานเมื่อตะกี้นะคะ ก็บอกว่ามาว่า อายุมาว่าสี่ร้อยว่าปีอะค่ะโอ้ได้ยินเสียง นี่เดินมาแล้วไม่รู้ติดต๊อกไม่ต๊อกนะ <laughs> สวยมากๆเลยนะคะ ไอ้สะพานแห่งนี้พี่จิ๋มกามาครั้งแรกนะมาครั้งแรกอ่าขอพูดเป็นภาษาเกาะสมุยนะคะ <laughs> น้ำสะอาดมากๆนะคะสะอาดมากๆเลย วันนี้คุณล้อเสลิกพามาตรงนี้เพราะว่าพี่จิ๋มไม่รู้เส้นทางนะคะอ่าจะให้ดู It's very quiet here.
Mm.
อ่า very nice. อันนี้เราสามารถเดินเข้าไปนั่งตรงนี้ได้นะคะ อ่าตรงนี้เขามีเทนังให้เห็นไหม ที่นี่ นี่อ่ะ เปิดให้นี่เราสามารถเดินเข้าไปนั่งชมวิวถ่ายรูปได้นะคะอ่าสวยมากๆเลยนะคะ อืม อยากให้ทุกคนเข้ามาดูนะคะ พี่จิมมาเทนี้ก็อยากให้ทุกคนมองเห็นว่าประเทศของเขาสวยเราไปประเทศไทยก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะบ้านเขาก็สวยอีกแบบหนึ่ง นี่นะคะอ่าบรรยากาศดีมากๆน้ำเงียบ เงียบสงบดีมากๆดูกัน สะพานแห่งนี้นะคะเอานี่ ดูแต่เขาทำไว้นะเขา ไม่รู้ข้างล่างก็เป็นต่อหม้อหรือผันพือนะพี่จิมกาไม่ไม่ทราบด้วยกัน เออเนี่ยเดี๋ยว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 พาพาไปดูพาไปเรื่อยๆอืมอ่ะ สวยมากๆอ่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่เขาทำแบบ ขึ้นลงขึ้นลงเมื่อกับลูกคืนนั่น <laughs> เนี่ยนะคะ เห็นไหม ติดตามพี่จิ๋มเนี่ยได้เที่ยวได้เที่ยวไปกับพี่จิ๋มด้วย เน่ใหญ่แมงมุมก็ขึ้นแล้วเห็นไหมความที่เก่าแก่ นี่นะคะ สวยมากๆเลยพี่ก็ชอบมากๆด้วย น้ำไส้ ขอบคุณมากๆแต่กดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณมากๆอยากให้ทุกคนได้มองเห็นนะคะว่า ประเทศนี้เขา มีสะพานเทเก่าแก่เก็บไว้เยอะนะคะเขาส่วนมากเขาจะไม่ค่อยจะทำลาย ถ้าสิ่งไรเทบรรพบุรุษเขาสร้างไว้เขาจะเก็บไว้ทุกอย่างเลยนะซ่อมแซมเมื่อเวลาหักพังเท่านั้นเอง นี่สงสัยจะไม่มีคนคอยเดินมานะคะเพราะว่า แต่สังเกตดูแล้วมีใหญ่แมงมุมติดเต็มไปหมดนี่เห็นไหม <laughs> นี่ใหญ่แมงมุมนี่เห็นไหม จะไม่ค่อยมีคนจะเดินมาเทนี่สงสัย อืม นี่นะคะ เขามีประวัติ คงจะมีประวัตินะนะ อ่า อยู่ที่เมืองกาเน็ตอืมนี่สะพานค่ะเดินไปดูเรื่อยๆอ่ะไปว้ากัน ใครเทนอนแล้วก็รับกันไปพรุ่งนี้ก็ค่อยมาดูได้นะคะ มาดูสะพานเก่าแก่บ้านเขา สวยงามมากๆเดินไปให้สุดเลยนะตรงนี้เขาห้ามรถวิ่งนะคะมีแต่คนเดินได้ แต่ถ้ารถวิ่งก็คงจะวิ่งไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นคืน เห็นไหมก็ทำเป็นคืน ขึ้นลงขึ้นลง อ่ะเดินไปให้ทั่วทั่วเลย สวยมากๆนะคะสวยมากๆอ่าสวยมากๆ ให้เห็นบรรยากาศกันเข้าข้างนอก เสียงเสียงแพ้นะคะ เสียงแพ้ อ่า ของควายอย่างสวยสะอาดอยู่เลยนะ ยังไม่ได้รับได้นอนเทเนี้ย เดินกันให้สุดๆเลย แล้วก็เดินกลับมาแล้ว เสียงแผลดังจัง นี่นะคะอืม นี่ก็คือสุดแล้ว ตรงนี้ไม่สามารถเอารถขึ้นมาได้ อ่ะทีนี้ เราถ่ายทอดสด เข้าไปดูว่าตอนเรากลับเนี่ยบรรยากาศสวยมากๆอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าแสงแดดกำลังส่องพอดีเลยค่ะ นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกพอดีเลยจะทำให้ภาพ สวยงามนะ เห็นไหม อ่ะตามพี่จิมเดินกลับไปแล้วไปไปดูบรรยากาศตอนขากลับค่ะ อืม อืม บรรยากาศนะคะ เหมือนกับภาพวาดเลยนะคะ อ่ะเดินกลับไป <laughs> สนุกจริง นี่ก็มีทางเข้าเปิดช่องทางนะคะถ้าทำสะพานแต่ก็มุ้ยนะที่มีช่องทางเปิดให้ไป ไปถ่ายรูปข้างนอกได้ <laughs> นี่นะคะอืม นี่อ๋อมาละ เห็นไหม สวยมากๆเลยนะคะ สะพานของเขาดูนะมัน อ่าเหมือนลูกคืนนะคะ เขาทำแล้วก็เป็นเนินตรงกลาง พาเดินต่อแล้ว นี่ถ้ามาเองไม่ใช่มาโทษตรงนี้พอยังไม่เคยมานี่เป็นครั้งแรกนะคะ เป็นครั้งแรก เห็นไหมก็จะเป็นคืนเลยคืนขึ้นนะ อ่าขึ้นแบบนี้ แล้วก็ลงสะพานเขา สวยงามมากๆนะคะสวยงามจริงๆ สงสัยที่เขาทำเป็นคืนแบบนี้นะอาจารย์นึ่งไม่ให้รถวิ่ง ไม่ให้รถยนต์วิ่งแต่นี่เขาห้ามมาแล้วห้ามรถยนต์วิ่ง มีคนมาวิ่งออกกำลังกายนะ คนยังวิ่งอยู่เพราะอากาศมันดีค่ะยังยังไม่ดึกที โอเคสะพานแห่งนี้โอเคเลยสวยมากๆนะคะในเมืองGagef ในประเทศสวีเดนค่ะ อืม โอเค อ่ะทีนี้ก็ <laughs> ได้จบคลิปสะพานอันเทซองนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้พี่จิ๋มกัน เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จิ๋มจะพาไปดูว่า อ่าพี่จิ๋มจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ